นิทานอีสปเรื่องกระต่ายตื่นตูม ผู้แต่ง อีสป ครั้งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่นอนหลับอยู่นั้นเกิดพายุใหญ่ ทำให้ลูกตาลหล่นลงที่พื้นดินเกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้นคิดว่าฟ้าถล่มลุกขึ้นวิ่งไปอย่างรวดเร็วสัตว์อื่นๆเห็นกระต่ายวิ่งมาจึงถามกระต่ายว่าท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายบอกว่าฟ้าถล่มสัตว์เหล่านั้นได้ฟังก็วิ่งตามกระต่ายไปจนพบราชสีห์ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสัตว์เจ้าปัญญาเห็นสัตว์วิ่งมาดังนั้นจึงถามว่า พวกท่านวิ่งหนีอะไรมา สัตว์เหล่านั้นบอกว่า ฟ้าถล่ม ราชสีห์จึงบอกให้สัตว์เหล่านั้น พาไปดูเมื่อได้ดูที่ต้นตาลก็เห็นลูกตาลหล่นอยู่ที่โคนต้น ราชสีห์จึงว่าคนที่โง่เขลาไม่คิดอะไรให้รอบคอบจึงได้รับผลตอบแทนเช่นนี้แหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อน อย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่